สัปดาห์นี้ร้อนพุ่งต้อนรับสงกรานต์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับภาคใต้ ส่วนพายุฤดูร้อนยังเกิดขึ้นได้บ้างเล็กน้อยค่ะ อัปเดตฝนและพายุรอบใหม่กรมอุตุเตือน 15-16 เมษายน พื้นที่ไหนเสี่ยงบ้าง ไปดูแบบจำลองอัปเดตล่าสุดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 19 เมษายนค่ะ สภาพอากาศตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ 10 เมษายน จากภาพถ่ายดาวเทียม ประเทศไทยท้องฟ้าโปร่งเมฆน้อย แต่ก็ยังมีฝนตกอยู่ค่ะ ในช่วงบ่าย 3 มีฝนตกในพื้นที่ของอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ภูกระดึงจังหวัดเลย ปากช่องนครราชสีมา และจังหวัดตราดค่ะ โดยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายน ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ส่วนลมใต้พัดปกคลุมภาค